คุณหมอครับ มีอะไร ครับ ผมถามหน่อยครับ เพื่อนผมเป็นไรไหม อ๋อ อาการตอนนี้ยังตอนนี้ฟื้นได้แล้วนะครับ รออีกสักสองสามชั่วโมง น่าจะฟื้นได้แล้ว โอเคครับคุณหมอ
คุณหมอครับงั้นผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ โอเค
ผมกลับก่อนนะครับ
เฮ้ย ตะตัง กลับแล้ววะ
เออว่ะไอ้เปา
จริงเหรอวะ ดีใจด้วยนะเว้ย
โอเคเว้ย
ไปตี
เราจะ
พวกเราไปตีพวกอีกกันเลยไหม พวกเราโดนพวกอินไต่ตะยับเลย
เอาดิวะ
ตอนที่มึงอยู่ กูลำบากแทบตาย ไปกันเถอะ
มีอะไรจะบอกว่าเพื่อน
มีอะไรครับ มีอะไร
กูต้องรักษาตั้งนานสักกูจะหาย
เออเออ
เอาแม่งเลยเปล่า
ไปเลย
ไปไอ้เปาไปถอยดิไอ้พวกบู
ใช่ไอ้พวก
กูไม่ถอยอ่ะมีอะไรเปล่า
มีดิครับสาม
อย่างนี้มันต้องเจอการรุนแรง
อืม เออ